YouTube มันเน่าขนาดนั้นเลยเหรอวะทุกคนเนี่ย นี่ เฮียมีฝรั่งมากินด้วย เอ้า มีน้องอยากดู setting เอาเลย ปวดหัวไปเฮีย กูกำลังอร่อยกับพริกเกลือกูเลย แม่งเออ
สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ โอ เอ็ม อี อี พี ที่หนึ่งร้อยกว่าๆนะครับผมถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบนะ คำพูดคำจาไหนไม่เหมาะผมก็ ก็ถือว่า entertain แล้วกันนะจ๊ะ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะก็คือ stream ทุกวันสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับผมในแฟนเพจผมนะครับเนาะก็คือใต้ลิงก์เลยนะครับผมเนาะไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ก็มาดูไกลๆปะพอดี ที่บ้านเขาจัดมาให้ใหม่
ใช่ครับผม
Hello
Hello.
where you come from?
I'm from Thai. You from?
Uh Korea.
Oh, Korea.
감사합니다.
Korea กาฬสินธุ์หรือเปล่า
No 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 no.
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
Hello hello.
Hello.
What's your name?
I am I I I name is ก้อง
What's I
My name is ก้องก้อง
My name is
อ๋อ R and
My name is Cashier.
กกระกระเจียว
ที่
My name is
ที่
Cashier.
แคชเชียร์
Yeah yeah yeah.
Yes yes yes.
อ่าอ่า and and you?
Ah,
What is what is your name?
what is your name?
Project.
Project O
Project.
Yep.
คุณคนไทยหรือเปล่า
No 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 I'm Korea.
Korea.
Yep.
Korea ดอง
No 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 no. โคเรียดอง กูจะรุดโคเรียดอง เหี้ย
โม่เอียงมันวะ คนไทย คนไทย
Hello
ฮัลโหล
Hello.
ปองพูดดิ
ฮัลโหลฮัลโหลอะไร
ว่าเขาบอกเขาบอกอีสานเลยอะ
ไม่ได้ยิน
ไปกันดีกว่ากู Hello.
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 What's your name?
My name is นกยูง
นกยูง
Yes.
What what
What's your name?
what is it นกยูง
อืม Bird Bird.
อ๋อ bird
What's your name?
โปรเจกต์ What
เอา How old are you?
seventy two
What?
อ่า two and two.
อ่า
What what what's your name?
อืม
อ่า nine nineteen.
Yes.
โอ้ต้องคุยกับใครวะ <laughs> กูว่าปั่นไปเรื่อยจริงอะเอาดีได้มาคนไทยดีกว่าไหมครับภาษาอังกฤษไอ้กับบ่ค่อยแข็งเท่าไหร่
เลย
Hello.
ฮัลโหล
กินข้าวแรงแล้วเด้อ
มันก็เหมือนภาคกลางอะคล้ายๆหนูอยากได้แบบอันที่มันแตกต่าง
มันง่ายๆนะ มีทุกวิชา
ก็ไม่น่ามีหรอก
ทำไม
มีคำด่าไหมอะสอนสอนหนูหน่อย
พี่ไม่ค่อยรู้คำด่าพี่ไม่ค่อยด่าใคร
ทำไมไม่
อืมเป็นคนดี
ไม่เชื่อไม่จริงไม่จริง
เป็นคนดีด้วย
คืออะไร
ก็ไอ้ก็มันไม่ทำตั้งแต่แรกไง
ก็มีบ้างแหละ ก็มีด่าบ้างแหละ
อืม
แล้วทำไมไม่ทำ
แล้วทำไมพี่ไม่นอน
ทำไมไม่ทำตั้งแต่แรก
พี่ต้องถามหนูว่าทำไมหนูถึงไม่นอนนะ
ก็มันยังอยู่หนูก็
ก็เพราะขี้เกียจเนี่ยมันถึงต้องมาตามหลังอะมันใช่เรื่องไหม
หนูเพิ่งกลับมาไปเที่ยวมาค่ะ
อ๋อก็คือแบบเพิ่งไปเขาน์ดาวน์มาคือกลับบ้านมาอ่าเออเป็นงั้นไปเนาะแล้วไปไปไหนมาครับ
อยู่บ้าน
แถวนี้ค่ะ
ก็คือแถวกำแพงเพชรเลย
คือ คือหนูพูดไปพี่ก็ไม่รู้จักไงหนูก็เลยแบบอืม
สวัสดี
พี่รู้จักพี่รู้จักพี่รู้จัก
ไม่รู้ว่า หนูไปสตูมา
ก็นั่ง นั่งเล่นนั่งคุยกัน
สตูล
สตูสตู
สตูอะไรอะสตูดิโอเหรอ
รู้จักปะถูกสตูดิโอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่นะ
สตูดิโอทุกใครใครก็รู้จักครับ
ไม่ใช่
อืมมันเป็นชื่อ
เขาเล่นแต่ว่ามันไม่ใช่หาคู่ คนที่เล่นคือพี่
พี่เล่นเองบอลไอ้น้องเอ้ยพี่เล่นไอ้คิตตี้มันไม่เกี่ยวนะอย่าทะเลาะกันนะจ๊ะอืม
คืออะไรอะครับอ๋อคือเขาน้องเขามีแฟน
ได้แล้วเหมือนแฟนน้องเขาไม่โอเค
อ่า
พี่โสดไหมพี่พี่โสดปะ
อ่า ผมก็ต้องโสดดีครับถ้าผมไม่ได้โสดผมจะมานั่งเล่นทำไม
ฮะ มันคือแอปโอมโอ
ไม่จริงๆมันคือแอปอันนั้นมันคือแอปคุยเล่นเฉยๆเวลา
อ้าว
เห็นไหมฟังสิฟังเลยเนี่ย
เวลาเหงาอ่ะ
ฟังฟังฟัง
พี่โปรเจกต์อันนี้มันคือแอปอะไรพี่บอกน้องเขาไปดิ
มันคือแอปคุยเล่นไปเรื่อยนี่แหละ เพราะเพราะอะไรรู้ไหมมันมันไม่สามารถคุยต่อได้อยู่แล้ว
ก็เอ้าแล้วเขาชมยังเขาก็ยังไม่ได้ชมไง
ไม่มีคนหล่อเลยพูดจริงตั้งแต่คุยมาเนี่ยไม่มีเลยสักคนมีแต่หน้าแล้วปลาบเนี่ย
เออ
มีเนี่ยมีพี่คนเนี้ยหน้าตาดีสุดตั้งแต่เคยเจอมาแล้วอะ
ฮะ
เหนื่อยไว้กับอีคู่เนี่ย
ต้องเจออีกอีกนะ
เขาบอกเขาไม่ได้เล่นไง
ฮะ
ต้องเจอกันอีกนานแหละผมว่าเพราะเองเป็นพี่น้องกันไง
เอ้า
อืมหนู
เล่นอะไรก็พี่เขาเล่นเขาบอกว่าพี่เขาเล่นอาร์
หนูอะกับน้องหนูอะหนูเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอยู่แล้ว
ที ดี
แต่ว่าแฟนน้องหนูเนี่ย
เห็นไหม
ไม่เขาอาจจะห่วงไง อ่าปกตินะผู้ชายห่วงอยู่แล้ว
อืม อืมถ้าพี่มีแฟนพี่จะให้แฟนเล่นปะ
อันนี้ผมผมผม
เขาอยู่ตรงนี้เขาโหลดตรงนี้เลยเนี่ยเขาโหลดตรงนี้
ผมให้สิทธิ์เขาเต็มที่นะ
โอ้ย
แต่มีแต่ก็มีข้อแม้อยู่
ชอบไหมวะ
ทำอะไรและคิดถึงกันอ่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เล่นแล้วก็เชื่อเขาดิ
อื ม
ใช่ แค่นั้นเอง มันดูเป็นเหมือนแบบเรื่องที่แบบเยอะนะแต่มันก็แค่คิดถึงกันแค่นั้นเอง
จริงแบบห้ามนอกลู่นอกทางใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้ไม่บางมันต้องมีบางจังหวะที่ต้องลอกลู่ลอกทางเหมือนกัน
แสดงว่าพี่เคยมี
มีแต่ผมไม่ทำมาเด็ ผมมีผมผมเคยมีอยู่แล้วแฟนอ่ะแต่ผมแค่ไม่เคยทำ ตอนมีแฟนเฉยๆทำตอนไม่มีแฟน
อืมอืม แล้วพี่เคยมีแบบมีสาวได้จากในนี้ไหม
ก็พูดพูดมีไหมก็มี มีมี
อืม
มีแล้วทำให้ผมอกหักด้วย พูดแล้วเจ็บเลย
พี่คุยกับเขานานปะแบบรู้จักกันนานปะ
เชื่อป่ะวันนั้นเจอกันนี้แบบว่าวันนั้นไม่ไม่รู้เป็นที่อะไรไม่รู้นะคือวันนั้นอ่ะผมนั่งเล่นกับเพื่อนใช่ป่ะ
ที่เขาบอกเราแล้ว
แล้วแบบก็คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้งผมนั่งเล่นกับเพื่อนนั่นแหละคือวันนั้นอ่ะผมอกหักจากคนคุยมา เพื่อนเลยก็บอกว่าแนะนำมาเล่นแอปนี้ไหมผมก็เลยแบบไปเล่นกันวันนั้นเลยก็เจอคนนั้นแหละ
อืม
ก็ขอ contact กันมาเรียบร้อยเลย เออแล้วผมก็เลิกเล่นไปเลยนะ
อืม
แต่เนี้ยผมผมมาเป็นแบบยูทูบเบอร์ไงก็เลยต้องเล่นต่อย
เอาวันนี้พี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
เป็นสตรีมเมอร์ดิ
อืมตอนนี้พี่ stream อยู่ปะ
stream อยู่ แล้วแบบพอถามต่อเลยแล้วกัน เอ็งเล่นมานานหรือยังอ่ะแล้วเอ็งได้เคยได้แบบว่าผู้ชายจากแอปดีปะ
หึหนูเพิ่งโหลดมาเนี่ย
แต่แต่แต่ผมพูดก่อนนะเองไม่ใช่แบบเองจะมาเล่นที่ผมบอกว่าคนได้มันไม่ใช่ทุกทุกคนจะได้นะมันคือเป็นประเภทที่แบบถ้าเราคุยสนุกอ่ะเขาก็อยากคุยต่อถูกไหม
อือหือ
แต่ถ้าแบบเราคุยแบบเพลินๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากคุยต่อแต่ผมมาคุยอย่างนี้กับทุกคนอยู่แหละ เพราะเพราะว่าผมมีมีตะกาศที่แบบบางคนมันก็อาจจะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็เจอผมผ่อนคลายหน่อยแล้วกัน จริงๆนะผม
แบบให้พี่เป็นให้พี่เป็นที่ผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ปะ
เอ้ยเป็นที่ผ่อนคลายแต่ไม่ใช่พี่ผ่อนคลายอารมณ์นะถ้าพี่ผ่อนคลายอารมณ์ผมผมก็ปัดเหมือนกันผมไม่ชอบ
อืม
ใช่ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากมีผมก็ ผมก็ปัดอะปัดหนี
อืม
ใช่
พี่เคยเจอแบบ เขาเรียกว่าไงแบบคนดังๆในนี้บ้างปะ
เจอเยอะนะเจอเยอะนะเจอลุงเอก็เจอแล้วแต่เขาไม่คุยกับผม
เหมือนที่เขาลงกัน อืม
แต่เจอเจอพี่ฮูวายไลายเจอเอ้ยเจอหลายคนนะ
จริงปะ พี่เจอวันอะไรไหมหนูอยากคุยกับวันอะไร
อุ้ยวันไรเขาเล่นเขาเล่นเช้าจัดเลยเดี๋ยวผมตื่นไม่ทัน แล้ว
อ๋อ
อ๋อเขาไม่เรียกกลางคืนเหรอ
ยังไม่ไม่ แล้วอีกอย่างผมผมผมไม่ได้ผมผมผมมีตะกาที่แบบว่าผมจะเล่นแค่เพราะตอนกลางคืนอ่ะผมไม่ใช่อยากเล่นตอนเช้า
อืม
ใช่ ตอนเช้ามีมีแต่เด็กเกรียนเลย
แล้วไง จริงป่ะตอนเช้าเขามีคนเล่นนั่นด้วยเหรอหนูไม่เคยตื่นทันเลย
ไม่ตอนตอนเช้าผมมาเล่นผมเล่นตอนประมาณ บ่ายสองบ่ายสามมั้งผมมานั่งเล่นอ่ะ
อืม
เป็นเป็น อี พี แรกเลยสอง อี พี แรกอะผมเล่นตอนเช้าเพิ่งมาเล่นตอนดึกๆนี่เอง
อืม
ใช่เอ๊ะแปลกนะยิ่งแบบทำนานยิ่งเล่นดึกขึ้นดึกขึ้นอ่ะ
อืมมันเพลินหรือเปล่าแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมจะต้องเคลียร์งานที่แบบมันอยู่ตรงหน้าให้เสร็จก่อนผมค่อยกลับมาเล่น
อืม
ผมก็มีขอบเขตของผมเหมือนกัน
พี่เรียนมอแหละ
ราชภัฏมหาสารคามครับ
อืม
แล้วเองอ่ะอ๋อเดี๋ยวเองเองต้องเรียนมหาเอ้ยเรียนมัธยมอยู่ปะม
หนูยังมัธยมอยู่ใจะเย็นหนู
มห้า
อีกสองปีเดี๋ยวหนูตามไป
มันมันอาจจะดูเหมือนใกล้นะแต่มันก็คือเป็นเอ้ยมันอาจจะดูเหมือนไกลนะมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากเลยนะ
ใช่แบบอีกแค่ปีเดียวหนูก็จะจบมามัธยมแล้วมันไวมากเลย
เองต่อเองเองคิดว่าจะต่อคณะอะไรอ่ะเองยื่น port ยัง
หนูมีทำ port ไปแล้ว
คณะอะไร
แต่ยังไม่ หนูจะทำการจัดการการท่องเที่ยว
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะ มันเป็นมันเป็นพูดตรงๆมันก็คือคนที่ทำโรงแรมนั่นแหละ
อืม
ใช่มันก็คือคนที่แบบว่าเป็นพนักงานแคชเชียร์หน้า หน้าไอเรียกว่าอะไรวะหน้าโรงแรมอ่ะเออที่แบบว่า
อืมหน้าล็อบบี้หน้าล็อบบี้
ใช่ก็คือต้องแบบ มันก็พูดตรงมันก็ต้อง feel เหมือนแม่บ้านแหละก็คือแบบสาสามารถซักผ้าให้เขาแทนได้นะแต่ไม่รู้ว่า แต่พี่เคยเจอคนหนึ่งที่เป็นอันนี้เหมือนกันเขาบอกว่าแบบก็ทำทุกอย่างนะ
อืม
ผมก็คิดอยู่นะว่าต้องทำทุกอย่างเหมือนกันเพราะว่าเขาจ้างมาไง
อืม
ใช่เดี๋ยวเว้นยศสูงๆว่าไงครับ
แล้วพี่ พี่เล่นเกี่ยวกับอะไรอะ
ผมเรียนรัฐศาสตร์อะดิ
โอ้โหทนายปะเนี่ย
ทนายมันนิติอะ
อะไรรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์มันยังไงนะ
แบบว่าผมเรียนการเมืองการปกครองอะแต่จริงๆผมเรียนรัฐศาสตร์ก็คือมันครอบหมดเลย
อ๋อ อืม
ก็แล้วมันต่างจากนิติไง
นิติมันกฎหมายไงกฎหมายแล้วจางไง
นิติคือทนาย
อ๋อ
แบบอัยการอะไรเงี้ยน่ะ
ทนายว่านี่หรือเปล่าแคนดิเดตนายกปีสองห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไว้ก่อนเลย
<laughs>
ตอนนั้นเอาเอาพูดตรงนะที่ถ้าแบบอนาคตแล้วแบบผมทำ YouTube รุ่งใช่ไหม เองเชื่อเถอะว่าเงินเดือนนายกอะมันน้อยกว่า YouTube YouTube อยู่แล้วไม่มีใครทำหรอก
จริง
แต่ถ้าแบบคนอยากได้ยศยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเงี้ยก็ไปเป็นนายกก็ไม่ไม่ผิดแต่ถ้าแบบมีเงินพอสมเอ๊ะอะไม่งั้นมหาเศรษฐีก็จะไปเป็นนายกทั้งหมดเด็ถูกป่ะถ้าแบบเขามันเงินเงินมันดีอะ ปวดหัวใช่ผมดิแก่แล้วยังต้องไปบริหารอีกกูนอนอยู่บ้านเลยอะ
อืม จริงโดนคนด่าด้วย
ใช่ ก็เลยแบบมันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือถ้าแบบว่าเราเกิดเหตุการณ์ที่บ้านเราใกล้ๆเราก็สามารถสั่งลงได้เลย แต่ข้อเสียคือแบบเวลาทำผิดพลาดหน่อยก็โดนด่าเพราะอย่าลืมนะ
อืม
โดนด่าง่ายมากจริง
จริงไม่มีใครถูกใจสักคน
เออเป็นเองไอ้ที่นั่นก็จะโกงอีก
อืม
จริง ก็เลยเป็นคนปกตินั่นแหละ แล้วก็ถามแล้วกันน้องหนูมีฟงมีแฟนไหมเนี่ย
มีคนคุยอยู่
อ๋อคนคุยก็คือมี แต่คนคุยเองรู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แฟนอะ
ใช่ ก็คนคุยอ่ะ
ไม่รู้อะแต่ผม ไม่ได้มีคนคุยมากี่เดือนแล้ววะ เดือนเดียว
โอ้โหพูดเหมือนนานปะโถเอ้ย
ไม่แต่ไม่แต่แต่พี่โสดมาเจ็ดเดือนนะน้องแต่พี่แบบไม่คือมันก็มีคนคุยเข้ามาอยู่แล้วน้อง
อืมจ้า
เอ้า
ก็เชื่อก็ไม่ได้บอกก็เชื่อไง
มันก็ต้องมีคนคุยเข้ามาอยู่แล้วเราก็เปิดโอกาสให้ทุกคน เอ้ยไม่ใช่ดิ
อืม
เกือบทุกคนแล้วกัน
อันนั้นหนูขอถามพี่กลับแล้วพี่ล่ะสเปคแบบไหน
หน้าตาไม่ติดเลยนะแต่ขอแค่แบบว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะดูแลตัวเองได้เอาตัวเองรอด
อืม
แค่นั้นเองโตกว่าเดียวกว่านี้ไม่ติดเลยแล้วเองอะสเปคแบบไหน แบบคนคุยเลยปะหรือว่าแบบไม่ใช่
หนูชอบ หนูชอบแบบ หนูชอบหนูชอบแบบคนคุยหนู
ดีวะ
เขาต้องสเปคหนูทุกอย่าง
แล้วถ้าแบบสมมติว่าคุยไม่ได้ครบอะ
ไม่เป็นไรไม่เสียใจนะเพราะว่าอย่างน้อยก็เคยคุยแล้วก็ถือว่าเราไม่ได้ใช่กันจริงๆไงก็ move on แล้วไปต่อ
เออความคิดดีว่ะ เออถ้าถ้าพี่มีความคิดแบบหนูตอนสิบเจ็ดแต่พี่คงไม่จมปากกับคนเดียว เออเออ
เอาคือพี่คือพี่คิดถึงคนเก่าเหรอ
ไม่ไม่ไม่แต่ก่อนอะตอนสิบเจ็ดอะไม่ใช่ดิพี่ไม่เคยคิดถึงคนเก่าเลยด้วยซ้ำนะ แต่คิดถึงคนที่แบบคุยกันมานานมากกว่าส่วนมากพี่แบบจะชอบแบบแพ้คนที่อยู่นานมากกว่า ไม่ค่อยแพ้คนสวยนะ
นานนี่ต้องกี่เดือน
คุยสองปีอะเนาะ นานไหมล่ะ
นานนะหนูว่าหนูเคยคุยนานแล้วหนูเจอพี่มานานว่ะ
นาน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 
ถามอะไรวะ
แล้วทำไมพี่ไม่คบอ่ะ คุยทำไม
เป็นหวานใจกันครับเป็นเป็นหวานเป็นหวานใจกัน
คุยอะไรนักหนาถามจริง
หวานใจที่ไม่ใช่แฟนอะ
บางคนคุย บางคน
แบบพี่ทำทุกอย่างเหมือนแฟนปะ
ไม่ไม่พี่ขอเขาเป็นหวานใจเขาก็ให้เป็นแต่ไม่ใช่แฟนนะ
อ่ะแบบจับมือกันปะ
ปกติน้องจับมืออะ
หอมแก้ม
มันก็ต้องมีบ้าง